วันนี้จะมาเปลี่ยนเซ็นเซอร์อ๊อกซิเจนนะครับ o2 เซ็นเซอร์นะครับเป็น ฮอนด้าแจ๊ส ปี ศูนย์สี่ idsi นะครับ อาการก็คือไฟเครื่องโชว์นะครับไฟเครื่องโชว์แล้วก็รอบตก ส่วนมากเวลาเราลุยน้ำเนี่ยมันจะไฟเครื่องมันจะโซแล้วก็สะอึกนะครับอันนี้ผมถอดออกมาแล้วแหละสองตัวนะครับถอดออกมาสองตัวเลย แต่ถ้าซื้อที่ศูนย์นะครับตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย แปดพัน บาทนะครับตัวนี้สองตัวก็ หมื่นหกพัน นะครับบวกค่าแรงอีกนะครับอันนี้ผมซื้อมือสองมาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ซื้อเป็นของ <coughs> ของเซียงกงเป็นของยุ่นยุ่นเก่านะครับ สั่งทางเพจนี่แหละนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ พอถอดออกแล้วเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเครื่องนี่นะ คือเสียงมันจะดังมากเลยนะครับไม่กล้าขับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู แล้วก็รอบเครื่องโชว์ยังไงนะครับ เสียงดังยังกาท่อขาดเลยนะครับ ครับ ไฟรูปเครื่องจะโชว์นะครับโชว์แบบ นะครับ เดี๋ยวรอบหล่นนิดนึงนะครับไฟเครื่องก็จะโชว์เนี่ยนะ ไฟเครื่องก็จะโชว์พอไฟเครื่องโชว์เนี่ยมันจะทำให้ รอบไม่นิ่งนะครับนี่เสียงก็จะดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วผมจะมาสตาร์ทดูนะครับว่ารอบเครื่องลงไหมแล้วก็เสียงมันจะหายไหมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนแป๊บนึงครับ